ครับภาคที่แล้ว มามีหรือยังครับแอป เกียรติจากคุณจุมพลนาคใหญ่นะครับเป็นผู้แทนในการมอบครับต้องขอขอบพระคุณรางวัลเตะก้านคอศอกกับเขา
ร้อนด้วยกันทั้งคู่
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดนะครับให้
หารอ้าวซ้ายไปครับกิ๊มีศอกในครับยกได้ไหมพยายามจะป้ายขวาง
จิ้ม โอ้โหขวาไปเม็ดหนึ่งครับเอาในไล่แขน
ปาฏิหาริย์พยายามจะเบียดปล้ำในนี่นะครับหมัดขวานำไปก่อน เพชรพญาไทก็มีแข้งแล้วก็ตั้งเอาไว้วงในเริ่มจะตีได้
ครับโอ้โหขวาเม็ดนี้สวยมาในในมาไม่ยอมไม่ยอมครับต่างฝ่ายต่างไม่ยอมมาขวางแล้วยกโอ้โหแต่ว่าศอกโอ้โหมาหมดยกหมดยกหมดยก ไปสุดคุ้มครับแปดคู่เต็มอิ่มดีเลย์เพียงสองวินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ครับแอปพลิเคชัน Prime ที วี เอาตามกันต่อครับยกที่สี่
ออกมาเดินเบียดเร็วขึ้นเลยนะครับปาฏิหาริย์เน้นในล้วนๆแล้วนะครับเบียดเข้าไปมีศอกสลับด้วย ดูว่าเพชรพญาไทพยายามจะตั้งไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โหในก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงโต้ตลอดนะครับหรือว่าปาฏิหาริย์เองพยายามจะเบียดให้เร็วทีมงานนี่สั่งเดินให้เร็วแล้วครับ
อ่ะตีได้ไม่ได้ครับปาฏิหาริย์เพชรพญาไทนี่ยอดฝีมืออยู่แล้วนะครับอ้าวมีขยับอ่ะโอ้โหมีศอกใกล้ๆด้วยครับตีมาครับเพชรพญาไทพยายามจะบิด ติดตัวแล้วครับติดตัวแล้วครับปาฏิหาริย์ตอนนี้ขอแขวนป้ายหน้าบ้านรับจ้างตีเข่าหน่อยครับเพชรพญาไทตีมาก่อนเสียบคืนไปเลยครับ
โอ้โห นี่ครับมาสถานการณ์ตอนนี้ มาวุ่นวายวุ่นวายครับอืมขยับโอ้ยกลางเวที นี่ครับไม่ยอมครับเพชรพญาไทขวาไป ปาฏิหาริย์ อือหือกระแทกแก็บแล้วก็รวบไหนไหนยัดไปโอ้โหตอนนี้มาเสียบเสียบต่างคนต่างเสียบครับอืม
โอ้นายนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับมาถึงตอนนี้ปาฏิหาริย์จะไล่เบียดปล้ำในดูอาวุธมวยดูความจุกจิกโอ้โห ขยับเข้าไปมีหมัดหน้าแย่ก่อนนะครับเพชรพญาไทแล้วก็แทงสวยๆมาดูวงในเริ่มจะจับได้ก็เริ่มจะตีได้หนักๆแล้วครับเอาละครับจะตั้งอยู่จะขวางได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับเพชรพญาไท
นี่แหละครับเสน่ห์ของมวยต่างศึกต่างสายครับว่ามันเจียวจ้าวมันสนุกเอาหิ้วตีไปครับเอาบิดบิดบิดเททิ้งไปเลยครับมาจังหวะที่ขึ้นคอโดนหักไปแล้วครับ
อืมโอ้นี่ครับมาจิ้มหมัดรบกวนไปก่อนแล้วก็จับนายมัดลัดลัดไปปาฏิหาริย์มาเม็ดปะ เขย่าเขย่าอ่ะมาติดมุมไปหน่อยนึงครับอาจารย์ธรชัยแงะออกมากลางเวทีครับ
เกมก็ถือว่ายังเบียดกันอยู่เลยนะครับเอาละครับจากนี้โอ้ดูจังหวะขยับแล้วก็แทงขวาเข้าไปดื้อๆนะครับมาดูว่าเพชรพญาไทพยายามจะขวาง แต่โต้คืนก็ยังทำอะไรไม่ถนัดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้องพยายามจะออกอาวุธเบียดให้มากกว่านี้แหละครับเพราะว่าปาฏิหาริย์นั้นมั่นอกมั่นใจเหลือเกินวงในเวลาจับนี่ดูว่าจับได้เปรียบจับได้ดีกว่าแหละครับ
โอ้โหดูในครับโอ้ในในมาล็อกแล้วก็มีเขย่าก่อนด้วยครับ โอ้โหเพชรพญาไทต้องแก้ในให้ได้นะครับอ่าถ้าแก้ในไม่ได้นี่ลำบากเหมือนกันครับอ่าเนี่ยครับติดตัวอีกแล้วล็อกล็อก คีบขวางอยู่ไหมเพชรพญาไทมาพยายามจะดิ้นมาเอาละครับหลุดจากในแล้วครับหลุดจากในแต่ว่าติดตัวยัดเข่าเข้าไปเพชรพญาไทเสียบมาครับ
โอ้โหดูดูดูครับมาเอาหมดยกก่อนครับโอ้โหอ่ะสนุกเลยครับหมดยกที่สี่พักแป๊บเดียวครับ พร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นนะครับลองสัมผัสได้บริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจสิ้นเดือนนี้จะเปิดให้บริการนะครับสำหรับเดอะสเปซขอนแก่นครับอ่ะรับชมกันต่อเลยครับคู่เอกยกสุดท้าย
ดูว่ายังประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับมาเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับเพชรพญาไทต้องล็อกเอาไว้ก่อนเผาเวลาไปเรื่อยก่อนนะครับปาฏิหาริย์ยังประมาทไม่ได้ก็ดูว่ายังมีฮึดตลอดนะครับนี่นะครับหมัดขวาดูว่าโดนเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
ถ้าไม่เดินคว้าในนี่เสียวเลยนะครับปาฏิหาริย์ เพราะว่าเพชรพญาไทนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่ชกเกมวงนอกนี่ได้ยอดเยี่ยมนะครับอ่ะหมัดกระศอก อ่าต้นหนึ่งนาทีนาทีแรกของยกยกสุดท้ายได้เสียวเลยครับ อ่ะปาฏิหาริย์ชกในเกมตั้งรับครับมีศอกโอ้โหแหมแกฟันกะเอาให้อยู่เลยนะครับแต่ในนี่แหละครับว่าในพอล็อกพอคีบได้น่ากลัวเลยครับปาฏิหาริย์แล้วก็ย้ำนะครับว่าในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนี่ฝากข่าวมานะครับชมรมชาวใต้ทหารอากาศนะครับขอเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกทหารอากาศชาวใต้ทั่วประเทศนะครับรวมพบปะสังสรรค์วันเสาร์นี้นะครับยี่สิบสองมิถุนายนครับหกโมงเย็นครับเจอกันที่แลนด์มาร์คคลับสายไหมกรุงเทพมหานครแต่ว่าไปเร็วหน่อยนะครับบ่ายสามจะมีเตะฟุตบอลกระชับมิตรด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับชมรมชาวใต้ทหารอากาศครับเสาร์นี้แล้วนะครับยี่สิบสองมิถุนายนเจอกันที่แลนด์มาร์คคลับสายไหมกรุงเทพมหานครครับ
อ๋ออ่ะนี่ครับมายังไม่ท้อครับเพชรพญาไทสถานการณ์ตามหลังอยู่นิดหน่อยแล้วครับอือหือ อ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดินขยับขยับกำปั้นกำปั้นนี่แหละครับอ่าปาฏิหาริย์โอ้โหแกก็มาสวมหมวกกันน็อกไว้แน่นเลยอ้าวนี่ครับมามีเท่าไหร่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเพชรพญาไท
ทั้งหมัดทั้งศอกนะครับโอ้รัวไม่ยั้งเหมือนกันแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสเลยครับ ดูว่าปาฏิหาริย์เองก็ไม่ประมาทด้วย กาดไม่ตกเลยนะครับก็ถือว่าพอนำแล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ อ่าไม่มีปัญหาครับน้ำเงินครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญโอ้โหแก้มือล้างตาได้แบบสนุกเลยครับอ่า